แมวฉันต้องได้ฉีดวัคซีน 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 เอาหลับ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 ฉีดวัคซีนเสร็จหลับเฉย หลับเฉย หลับเฉยอืมหลับเพียเพีย
สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Sasina โฟร์ ดี Sasina สี่มิตินั่นเองนะคะ วันนี้อ๋อเป็น อี พี ที่สี่แล้วขออภัยที่ให้ทุกคนรอนานนะคะ เพราะว่าเออเราต้องรอคิวของเซเลบคุณมาดาม Blackpink นิดนึงนะคะเพิ่งได้คิวเขาวันนี้เองค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่หมอนัดให้เขาไปฉีดวัคซีนนะคะ วัคซีนรวมเข็มสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เลยอาจจะต้องรอเวลาวันนี้นิดนึงเพื่อจะได้ทำคลิปวิดีโอให้ทุกคนดูกันนะคะ ก็เลยอาจจะทิ้งช่วงจาก อี พี สาม มา อี พี สี่ ใช้เวลาประมาณเกือบสองอาทิตย์ โอ๊ยเขามาเขย่าค่ะ เขามาเขย่าค่ะ ขาค่ะ ขาตั้งกล้องค่ะ อย่าเพิ่งกลัวสิคะ ใจเย็นๆนะคะ อย่าเพิ่งนะคะ เอาเขามาค่ะ เขามา มาวุ่นวายค่ะ คุณมานี่ดีกว่า คุณมาดำ นี่นี่คุณอย่าเพิ่งกวน อื้อหือเขาจะซนจริงๆนะคะ คุณมานี่ โอเค นี่เขามานี่แล้วค่ะ เขาจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับขาตั้งกล้องของเรานะคะ <laughs> ลืมแล้วจะพูดอะไรต่อ หืมอันนี้ลืมแล้วเนี่ยว่าจะพูดอะไรต่อ โอเค ก็คือวันนี้จะเป็นฉีดวัคซีนรวมวันสุดท้ายนะคะ ก็คือวัคซีนรวมจะมีอะไรบ้าง ที่หมอนัดฉีดก็คือเป็นวัคซีนไข้ หัดหวัดแมว วัคซีนลิวคีเมียนะคะ อันเนี้ยคือขวบปีแรกอะหมอบอกว่าฉีดสี่เข็มนะคะ แต่ว่าแต่ละเข็มนี่คือเขาก็จะมีระยะเวลา ทิ้งช่วงอะนะคะ ประมาณ ประมาณสองอาทิตย์ อย่างวัคซีนรวมเนี่ยเขาจะทิ้งช่วงประมาณสองอาทิตย์ฉีดครั้งนะคะ แล้วก็สลับกับ โรคพิษสุนัขบ้าสองเข็ม พิษสุนัขบ้าก็ ก็ฉีดเหมือน หนึ่งเดือนครั้งหนึ่ง นะคะ ในในในนี้ที่เขาบันทึกไว้ ยี่สิบเอ็ด เมษายน แล้วก็ ยี่สิบสอง พฤษภา ก็รวมแล้วขวบปีแรก นางก็จะโดนไปเบาๆเลยค่ะ หกเข็มนะคะ ก็คือวัคซีนรวมสี่เข็มค่ะ พิษสุนัขบ้าสองเข็ม เอ่อ คุณมาดาม Blackpink เนี่ย ก่อนที่เขาจะไปฉีดวัคซีนใดๆเนี่ย คือเราต้องเท้าความก่อนเนาะ เนื่องจากเขาอะก็แม่เขาเป็นแมวจรที่เพื่อนบีอะ เขาเอ่อไปเก็บมาจากที่วัดธรรมมงคลนะคะก็รับแม่เขาอะไปเลี้ยงแล้วแม่เขาอะคุณมาดำBlackpink อะดันซุกซนนะคะ ซุกซนไป featuring กับแมวตัวไหนก็ไม่รู้แหละแล้วก็เลยเกิดเป็นคอกนี้มานะคะคอกของคุณมาดำBlackpink เนี่ยก็เป็นเจ็ดตัว คลอดมาเจ็ดตัวทีเนี้ยปัญหาก็คือ แม่เพื่อนเนี่ยเขาก็ไม่ไม่ไหวอะคะที่จะต้องแบบดูแลตั้งเจ็ดตัวต้องตักอื้อตักอะไรอย่างเงี้ยทั้งวันก็เลยพยายามหาบ้านให้แมวเราก็เลยประจวบเหมาะว่าตอนนั้นน่ะเรายังมี คุณ ไอยะที่ยังมีชีวิตอยู่เราก็คิดว่า อยากหาเพื่อนนะคะอยากหาเพื่อนให้ไอยะก็เลยอ่ะเอาวะลองลองลองรับ อีกตัวมาเลี้ยงดูนะคะก็เลยก็เลยได้คุณมาดำBlackpink มาทีเนี้ยมันก็เลยเกิดประเด็นว่าคุณอายะเนี่ยเขา ดัน มาพบโรคลิวคีเมียนะคะในตอนอขวบปีที่ห้าคือจะบอกว่าเลี้ยงอายะมาเนี่ย ตั้งแต่แรกเลยอะไม่เคยป่วยเลยค่ะอันนี้คือเป็นการป่วยครั้งแรกของเขาแล้วก็คือครั้งสุดท้ายเลย ป่วยครั้งแรกแล้วเขาแล้วก็พบลิวคีเมียแล้วก็เสียชีวิตเลยนะคะ เจ็ดวัน อืมอาการเจ็ดวันแล้วก็ไปเลยทีเนี้ยพอเรารู้ว่าอายะเป็นลิวคีเมียเนี่ยเขา เราทราบจากหมอว่าลิวคีเมียเนี่ยมันจะมันเป็นโรคติดต่อที่สามารถติดต่อกันทางแมวได้ทีเนี้ยเราก็เเกิดความร้อนใจเลยก็ต้องรีบพาคุณมาดำBlackpink เนี่ยไปตรวจทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้ก็คือครั้งแรกเลยคือที่ที่พาแมวไปตรวจทุกสิ่งทุกอย่างนะเพราะว่าอายะเนี่ยเราเลี้ยงแบบระบบปิดเราก็ไม่คิดว่ามันจะต้องจำเป็นจะต้องตรวจอะไรขนาดนั้นใช่ไหมคะทุกอย่างฉีดวัคซีนให้เขาก็แค่เข็มเดียวเท่านั้นเองตอนแรกอือฮึแต่อันเนี้ยของคุณ Blackpink เนี่ยเราก็ไปตรวจหมดทุกอย่างผลปรากฏว่าเอ่อค่อนข้างโดยรวมค่อนข้างดีเลยแหละ ลิวคีเมียไม่มีนะคะเอสแมวไม่มีพยาธิหนอนหัวใจในแมวไม่มีนะคะผลโดยรวมคือดีหมดเลย อ๋อแค่มีภาวะเหมือนอาจจะทานน้ำน้อยไปนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นความสบายใจแล้วคิดว่าก็ ถึงแม้เขาจะมีเชื้อสายเป็นแมวแบบ street นะคะแมวแมวจรก็ยังไงเราก็จะดูแลเขาให้ดีที่สุดแล้วก็เดี๋ยวก็จะต้อง ฉีดวัคซีนอย่างสม่ำเสมอนะคะอาหารการกินแต่ว่าเราเลี้ยงเป็นระบบปิดอยู่แล้ว ก็ น่าจะค่อนข้างปลอดภัยในระดับหนึ่งเลยไม่ค่อยได้ไปคลุกคลีกับ สิ่งแวดล้อมไม่ดีข้างนอกหรือว่าแมวข้างนอกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ไปดูบรรยากาศกันแต่ว่า ที่โรงพยาบาลเขา ไม่ได้ให้ถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยใดๆเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศข้างหน้าแล้วกันเนาะ โอเคคุณมาดามพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยัง กับการที่เราจะไป พบคุณหมอในวันนี้ กับการที่เราจะไปฉีดวัคซีนเข็มสุดท้ายพร้อมหรือยังคะพร้อมไหม พร้อมไหมเหมียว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 ตัวดื้อปลุกตั้งแต่เช้าทุกวันค่ะวันนี้กะว่าจะนอนตื่นสายสักหน่อยเป็นวันหยุดใช่ไหมคะวันนี้คือวันที่สาม มิถุนาเป็นวันหยุดเราก็กะจะนอนตื่นสายไม่ค่ะนางก็มาปลุกตั้งแต่ตีห้าค่ะทุกวันค่ะเวียนหัวมาก โอเค เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันนะคะไปเลย เงอ โอ้ แง่ งอ งอ อ้าว ร้องร้องตลอดทางนะคะ เขาร้องตลอดทาง อ้าว โอ้ เงี้ยว โอ้ย เหนื่อยแล้วนะ Blackpink ไม่เหนื่อยบ้างเหรอหมอมีทำตามยังเหนื่อยเลยเนี่ย โอ้ สงสัยกระเป๋ามันจะเล็กไปแล้วนะคะเดี๋ยวต้องหาซื้อกระเป๋าใหม่ ว้าว เงี้ยว ถึงแล้วค่ะ เป็นไงคะ มาดำเขาก็ร้องตลอดทางนะคะก็เข้าใจได้ว่าอาจจะอึดอัดกระเป๋ามัน มันเล็กไปแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องไปซื้อกระเป๋าใบใหม่แล้วแหละ เขาคงอึดอัดอะเนาะเขาคงร้อนโอเคทนนิดนึงนะ โอ้ทนนิดนึงนะลูก โอ้ทนนิดนึง เออเออแป๊บเดียวโอเคไปเดี๋ยวเรารีบไปกันแล้วค่ะ สงสารเขาเขาอึดอัด ไปค่ะ โอ้โหร้องใหญ่เลยร้องใหญ่เลย อืม มาถึงคลินิกเอ้ยโรงพยาบาลสัตว์กันแล้วนะคะก็ระหว่างรอนะคะน้องก็ยัง มีอาการเลิกลักเลิกลักอยู่ เขาก็คงตื่นเต้นอะนะคะ ธรรมดาอาการของแมว ที่ไม่ค่อยได้ออกไปไหน เรียบร้อยค่ะในที่สุดก็ฉีดครบแล้วทั้งหมดหกเข็ม
เสร็จแล้วค่ะทุกคนอากาศร้อนมาก เขาก็ดิ้นมากด้วย ไปค่ะ นัดครั้งต่อไปก็จะเป็น เอ่อถ่ายพยาธินะคะสามสิงหา แล้วก็ฉีดอีกทีก็ปีหน้าเลยค่ะวัคซีนรวม สำหรับ อี พี นี้ ไปก่อนนะคะบ๊ายบายร้อนมากเลย
โอ้ โอ้ เจอท่านี้เข้าไป อืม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  อืม โอ้กลัวกลัวกลัวอืม กลัวน้องกลัว น้องกลัว เสร็จแล้วกลับบ้านแล้ว กลับบ้านกันดีกว่าเนาะ อากาศข้างนอกร้อนมากเลยค่ะ กลัวน้องเหมียวจะเป็น heat stroke ค่ะ เนาะ มีกลัวหนูจะเป็น heat stroke อ่ะ น้องรีบกลับบ้านกันดีกว่าเนาะเออ กลับบ้านกันดีกว่าเนาะ เนาะ โอ้ลิ้นห้อยลิ้นห้อยปรับแอร์ค่ะเปิดแอร์แรงสุดเลย อืมเปิดแอร์แรงสุดเลยมันมีกลัวหนูจะเป็น heat stroke อ่ะ อืมมันมีเปิดแอร์แรงสุดเลยนะ เลิกลัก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 
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ ให้บีด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ